สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับท่านผู้ชมก็ได้พบกับพระท่านนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันของเราแล้วนะครับและคงจะทราบแนวคิดทางการเมืองทำให้เราเป็นสุขใจขึ้นมากพอสมควรนะครับก็ถึงเวลาที่จะมาคิดกันเรื่องการบ้านบ้างนะครับโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพอนามัยของตัวท่านเองอันเป็นข่าวดีที่จะเรียนท่านผู้ชมว่า เรื่องของโรคพิษสุนัขบ้านะครับถ้าเราได้รับความร่วมมือกันทั่วประเทศนะครับในทุกๆฝ่ายแล้วเนี่ยอีกไม่ช้าไม่นานเราก็สามารถจะกำจัดโรคนี้ออกไปจากประเทศไทยได้นะครับและในปัจจุบันนั้นในกทมเองก็มีหลายเขตแล้วที่ประกาศเป็นเขตปลอดโรคพิษสุนัขบ้าครับ ท่านผู้ชมจะทำอย่างไรความรู้ต่อไปที่จะร่วมมือกันอย่างไรก็เชิญศึกษาจากรายการปัญหาชีวิตและสุขภาพโดยบริษัทยาคูลท์เซกกรุงเทพจำกัดวันนี้นะครับโดยให้หัวข้อเรื่องว่าปีรณรงค์ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าครับ
ค่ะแล้วก็ด้วยความร่วมมือจากกรุงเทพมหานครและคณะกรรมการพิจารณาควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในกรุงเทพมหานครนะคะแต่ความจริงแล้วเราคงจะควบคุมกันไปทั่วประเทศไทยของเรานั่นเอง เรียนขอแนะนำท่านวิทยากรท่านแรกนะคะคือท่าน รองอธิบดี กรมควบคุมโรคติดต่อ นายแพทย์สมทัศน์มลิกุล จากกระทรวงสาธารณสุขค่ะ ท่านที่สองนะคะคือท่านรองอธิบดีกรมปศุสัตว์ นายสัตวแพทย์โสพลเมืองเจริญจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และท่านที่3นะคะคือรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายแพทย์ชิดพงษ์ชัยวสุฝ่ายสาธารณสุขนะคะจากกรุงเทพมหานครค่ะ
ครับสำหรับโทรศัพท์9เครื่องนะครับก็ประกอบด้วยสัตวแพทย์9ท่านนะครับและสัตวแพทย์9ท่านนี้ก็สามารถจะตอบอย่างเชี่ยวชาญในเรื่องของการรณรงค์โรคพิษสุนัขบ้าและโดยเฉพาะอย่างยิ่งประเด็นสำคัญก็โรคนี้ก็อยู่ที่สัตว์และอยู่ที่คนนะครับเพราะฉะนั้นไต่ถามเข้ามาได้เลยนะครับโทรศัพท์โทร46 1950 ถึง58ครับทั้ง9ท่านนี้นะครับมาจากสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครทั้งสิ้นประกอบด้วยท่านแรกสัตวแพทย์ศักดิ์ชัยสัจจาสิริครับ สัตวแพทย์หญิงเบญจวรรณสัจชนาลัยครับ นายสัตวแพทย์ประชาวงศ์วิสิทธิ์ นายสัตวแพทย์ปรีชาวรกวี นายสัตวแพทย์อดิศร วงศ์ลิมาสวัสดิ์ นายสัตวแพทย์สมพศสมิติวันทิกุล นายสัตวแพทย์สุพจน์ไพบูลย์รัตนวงศ์ นายสัตวแพทย์สุรพงศ์อาทิตยวงศ์ และนายสัตวแพทย์ประทีปลิมปพานนท์ครับ อีกครั้งนะครับหมายเลขโทรศัพท์โทร 461950 ถึง 58 และท่านผู้ชมครับปัญหาหลากหลายที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่จะควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าได้อย่างไรถ้าท่านมีสัตว์เลี้ยงในบ้านท่านควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรมีเด็กที่เล่นกับสัตว์เลี้ยงหรือตัวท่านเองเมื่อยามถูกสุนัขกัดแมวกัดหรือสัตว์อื่นๆขบกัดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนูเลี้ยงหนูในบ้านนะครับไม่ใช่หนูเลี้ยงนะครับหนูที่เพ่นพ่านอยู่ในบ้านนั้นเนี่ยนะครับขบกัดแมวของท่านและแมวของท่านมาเลียแผลท่านจะเกิดอย่างไรนะครับเป็นความรู้ที่น่าสนใจจริงๆเพราะฉะนั้นก็ติดตามรายการเลยนะครับอาจารย์รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงประสบศรีอึ้งถาวรก็จะช่วยกันพาท่านไปสู่ความกระจ่างในวันนี้ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะดิฉันรู้สึกว่าอาจารย์สุรพงศ์ ยกตัวอย่างน่ากลัวน่ากลัวนะคะหนูในบ้านวิ่งไปวิ่งมามากัดแมวแมวมากัดเรานะคะรู้สึกว่าเป็นวงจรตั้งหลายจบทีเดียวนะคะ ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่ใครจะทราบนะคะว่าจะเป็นไปได้หรือไม่ เดี๋ยวนี้นะคะลองไปนับดูบ้านคนไทยบ้านไหนบ้างถ้าเผื่อไม่ได้อยู่ในคอนโดมิเนียมนะคะดิฉันคิดว่าพวกเราก็ยังนิยมที่จะมีแมวไทยหมาไทยบางครั้งเนี่ยนะคะเราไม่อยากจะเลี้ยงเลยแต่ก็ยังอุตส่าห์มีไม่ว่าจะเป็นแมวหรือหมาเนี่ยนะคะวิ่งมาหาเราให้เราต้องเลี้ยงแล้วก็ด้วยนิสัยของคนไทยนะคะก็อบอ้อมอารีมีเมตตากรุณาก็รับหมาแมวจรจัดนั้นเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วก็ในบางครั้งก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาได้นะคะนอกจากนั้นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าวันดีคืนดีใครจะรู้นะคะว่าเราอาจจะไปถูกหมาแมวกัดอาจจะเป็นหมาแมวของเราเองหรือว่าของคนอื่นก็ได้เพราะฉะนั้นรายการของเราในคืนนี้ดิฉันคิดว่าคงจะเป็นประโยชน์ จริงๆนะคะสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้าน ฟังรายการแถลงข่าวหรือว่าคุยกันในเรื่องของบ้านเมืองแล้วนะคะก็ลองหมุนกลับมาดูสุขภาพของตัวเราเองและก็ครอบครัวของเราบ้างว่าเราช่วยกันป้องกันเรื่องนี้ได้อย่างไรนะคะ เรียนขอเริ่มต้นด้วยการถามท่านรองอธิบดี สมทัศน์นะคะว่าในปีนี้ค่ะที่เราเรียกว่าเป็นปี 2534 หรือปีรณรงค์ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะคะกระทรวงสาธารณสุขก็ได้กำหนด ปีนี้ขึ้นมาแล้วนะคะไม่ทราบว่าปีนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดความเป็นมาวัตถุประสงค์ของ งานนี้อย่างไรบ้างขอช่วยชี้แจงหน่อยนะคะ
ครับขอบพระคุณครับ กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้ามาตั้งแต่ 2515 นะครับอย่างจริงจัง จนทั้งบัดนี้สถานการณ์ของโรคได้ลดจำนวนลงไปนะครับผู้ป่วยตายเนี่ย ลดลง ไปมากเลยครับขอภาพนะครับ กองระบาดวิทยาได้รายงานว่าในปี 2533 นี่มีผู้ป่วยตาย 165 ราย กระทรวงสาธารณสุขพบว่าปัญหาที่สำคัญ ที่สุดก็คือว่าประชาชนไม่ตระหนักถึงพิษภัยของโรคพิษสุนัขบ้า จึงจำเป็นต้อง ร่วมมือกันทุกฝ่ายนะครับ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์กระทรวงมหาดไทยกทมและเอกชน ในปัจจุบันนี้ <coughs> ทางสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์นะครับโดยมีสมเด็จพระลูกเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ ทรงเป็นประธาน ได้ทรงสนพระทัยในการควบคุมโรคพิษสุนัขบ้านะฮะและโปรดให้ทางสถาบันวิจัย จุฬาภรณ์เป็นแกนกลางในการประสานงานระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ดังเห็นได้จากการที่จัดสัมมนาเรื่องมาตรการ ป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในประเทศไทย ขึ้นที่คณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเมื่อวันที่ 7-8 มิถุนายนศกที่แล้วนะครับ กระทรวงสาธารณสุขจึงได้ถือเอาวันนี้ครับเป็นวันเริ่มรณรงค์ ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าร่วมกันระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดังกล่าวแล้ว และก็ได้มีคณะกรรมการขึ้นมา3คณะเพื่อดำเนินการ จัดนิทรรศการและจัดหาทุน คณะกรรมการทั้ง3นี้จะประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญทั้งในส่วนราชการและเอกชน และได้ตั้งวัตถุประสงค์ไว้3ประการนะครับที่จะรณรงค์ เช่นประการที่1ก็คือเพื่อร่วมรณรงค์ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าระหว่าง หน่วยราชการเอกชนที่เกี่ยวข้องทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาค ประการที่2ก็ให้ประชาชนเกิดความตระหนักถึงภัย ของโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อให้เกิดความร่วมมือในการควบคุมโรคติดต่อต่อไป และประการที่3ก็เพื่อเป็น วาง แนวทางรองรับ โครงการปลอดโรคพิษสุนัขบ้าในคนในปี 2535 และถึง 39 ครับเพราะนั้น ก็ผมก็คงหวังว่าในปี 2539 เราคงจะปลอดจากโรคพิษสุนัขบ้าในคนได้นะครับผม
ครับ ท่านผู้ชมครับความจริงแล้วไม่เพียงแต่จะเป็นปีรณรงค์เท่านั้นนะครับที่เราต้องให้ความสนใจในเรื่องของโรคนี้เราคงจะต้องสนใจต่อเนื่องจนกระทั่งได้กำจัดโรคนี้ออกจากประเทศไทยไปให้เรียบร้อยครับ
ค่ะ ท่านรองคะเดียนได้ยินว่าวัตถุประสงค์ของโครงการเนี่ยมีอยู่ข้อหนึ่งที่บอกว่า มีความรณรงค์ร่วมมือกันระหว่างหน่วยงานต่างๆใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอยากจะทราบว่าในแง่มุมของกระทรวงสาธารณสุขที่ท่านรับผิดชอบอยู่นั้นนะคะท่านมีโครงการการรณรงค์นี้ในรายละเอียดอย่างไรบ้างเรียนเชิญค่ะ
ครับ ในการดำเนินการของส่วนกระทรวงสาธารณสุขนะครับแบ่งเป็น2ส่วนนะครับคือส่วนที่1จะแสดงนิทรรศการนะครับ กระทรวงสาธารณสุขจะจัดนิทรรศการ เรื่องโรคพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะครับร่วมกับทางกทม. กรมปศุสัตว์ และหน่วยงานเอกชนนะครับจะจัดที่ ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวในระหว่างวันที่ 21 ถึง 24 เดือนนี้ครับ พร้อมกันนี้ก็ได้มีการเชิญชวนให้ประชาชน มีเด็กนักเรียนมามีส่วนร่วมโดยการ จัดทำประกวดคำขวัญภาพวาดภาพถ่าย ปรากฏได้รับความสนใจจากประชาชนและเด็กนักเรียนเป็นจำนวนมาก ในระหว่างนี้ก็คณะกรรมการกำลังพิจารณาตัดสินอยู่ นอกจากนั้นก็จะมีการแสดงนิทรรศการในส่วนภูมิภาคซึ่ง ทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจะร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดเทศบาล และมีสำนักงาน ควบคุมโรคติดต่อเขตจะเป็นผู้ประสานงานจัดนิทรรศการในจังหวัดต่างๆที่กำหนดแล้วนะครับ ในส่วนที่2นั้นการร่วมรณรงค์ระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในภูมิภาค มีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร่วมกับปศุสัตว์จังหวัดและเทศบาลจัดทำโครงการปีรณรงค์ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าในจังหวัดเกือบทุกจังหวัดครับ จะมีการรณรงค์ทำการฉีดวัคซีนให้แก่สุนัข ฉีดยาคุมสุนัขในวัดโดยไม่คิดมูลค่า และกำจัดสุนัขที่ไม่มีเจ้าของจะทำในช่วงเดือนมีนาและเมษายนปีนี้ครับ สำหรับรายละเอียด ทางกรมปศุสัตว์ได้เรียนชี้แจงให้ทราบต่อไปครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ2ประเด็นใหญ่นะครับประเด็นแรกก็คือเรื่องที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ได้เป็นแกนกลางและได้มีส่วนช่วยในเรื่องของโครงการรณรงค์ต่อต้านโรคพิษสุนัขบ้านี้อย่างจริงจังและใหญ่หลวงนะครับก็นับเป็นพระกรุณาธิคุณล้นเกล้าสู่ปวงชนชาวไทยมากหลายจริงๆนะครับและในประเด็นที่2นั้นก็คือเรื่องของนิทรรศการนะครับซึ่งไม่เพียงแต่จะจัดขึ้นในกทม 21 ถึง 24 มีนานะครับณศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวเท่านั้นยังจะจัดตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศด้วยก็คงจะเป็นหน้าที่ของเราทุกคนนะครับที่จะต้องหาความรู้เพิ่มเติมจากนิทรรศการต่างๆเหล่านั้นครับ
ค่ะแล้วก็จากรายการปัญหาชีวิตสุขภาพในคืนนี้ด้วยนะคะ เน้นว่าที่สำคัญก็คงจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการควบคุม สัตว์นะคะให้ปลอดภัยแล้วก็ทำอย่างไรดีถึงจะให้ สัตว์เลี้ยงโดยเฉพาะยิ่งหรือว่าสัตว์จรจัดนั้นได้รับการดูแลที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นต่อไปท่านก็จะเรียนถาม ถึงท่านรองโสพลนะคะซึ่งรับผิดชอบในเรื่องของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อยู่ว่าในด้านของกระทรวงซึ่งมีกรมปศุสัตว์รับผิดชอบอยู่นั้นนะคะ ท่านรองได้วางแนวในการร่วมรณรงค์ในครั้งนี้อย่างไรบ้างคะ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับก่อนอื่นผมต้องขอเรียนย้ำกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าโรคพิษสุนัขบ้านั้นนะครับมีสาเหตุมาจากสัตว์แล้วก็ติดต่อไปถึงคนฉะนั้นในส่วนของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยกรมปศุสัตว์ซึ่งเป็นผู้ควบคุมดูแลในเรื่องของสัตว์ที่เป็นสาเหตุของโรคนะครับกรมปศุสัตว์ก็ได้มีแนวทางในการร่วมปีรณรงค์ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้าได้หลายแนวทางด้วยกันนะครับสำหรับแนวทางแรกนะครับในเรื่องของการผลิตวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าในสัตว์นั้น ขอภาพด้วยครับ ครับในปัจจุบันนั้นวัคซีนที่ฉีดสุนัขเพื่อป้องกันโรคนั้นเราสั่งซื้อมาจากต่างประเทศเป็นส่วนใหญ่ในส่วนที่กรมปศุสัตว์ผลิตได้นั้นปีละประมาณ 3-4 แสนโดสหรือฉีดสัตว์ได้ปีละ 3-4 แสนตัวนั้นกรมปศุสัตว์ได้ฉีดให้กับวัวควายแพะแกะสุกรและก็ม้าและบางส่วนก็นำไปฉีดให้กับสุนัขในเขตที่มีการรณรงค์บางพื้นที่เช่นแหล่งท่องเที่ยวต่างๆหรือเช่นที่พัทยาภูเก็ตและเกาะต่างๆเช่นเกาะเสม็ดนะครับเกาะสมุยและตามวัดต่างๆและแหล่งชุมชนแออัดต่างๆที่มีความเสี่ยงต่อโรคสูงกรมปศุสัตว์จะขยายการผลิตให้ได้ถึง8ล้านโดสต่อปีซึ่งเราเชื่อว่าถ้าเผื่อเราสามารถผลิต วัคซีนได้แล้วก็ฉีดสัตว์ได้ถึง 80% นั้นจะทำให้โรคลดลงและก็สงบไปโดยเร็วครับแต่ขณะที่เรายังผลิตวัคซีนได้ไม่พอนั้นก็คงจะต้องสั่งซื้อจากวัคซีนจากต่างประเทศสำหรับประการที่2ในการลดจำนวนสัตว์นะครับผมต้องขอเรียนว่าในเนื่องจากสุนัขที่ไม่มีเจ้าของนั้นมีจำนวนมากเพียงแต่บางครั้งเอาเศษอาหารไปให้กินนะครับแล้วก็สุนัขแมวที่อาศัยอยู่ในวัดนะครับที่ไม่สามารถที่จะ ดูแลโดยบุคคล และตามชุมชนแออัดต่างๆที่มีอยู่เป็นจำนวนมากอันนี้แหละครับเป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับที่ทำให้พาหะของโรคพิษสุนัขบ้านั้นไม่สามารถหมดไปจากประเทศไทยได้กรมปศุสัตว์ได้ร่วมมือกับหลายหน่วยงานนะครับรวมทั้งประชาชนด้วยเพื่อที่จะฉีดวัคซีนให้กับสุนัขให้ได้ทั่วถึงนะครับไม่น้อยกว่า 80% แล้วก็ให้เหรียญผูกคอไว้ว่าได้ฉีดสัตว์บางตัวนั้นมีอันตรายกับผู้ฉีดและผู้จับครับเพราะนั้นเราจะต้องมีการควบคุมในเรื่องของการฉีดอย่างดีเพราะเราไม่ทราบว่าสัตว์ที่นำมาจากแหล่งแออัดหรือชุมชนนั้นได้รับเชื้อโรคพิษสุนัขมาบ้างหรือไม่นะครับหมอผู้ฉีดจะต้องระมัดระวังอย่างดีครับในการที่จะฉีดสัตว์ครับ นอกจากนี้แล้วเรายังได้บริการในการเพื่อที่จะลดจำนวนสัตว์นะครับโดยการทำหมันให้กับสุนัขและแมวเพศผู้ด้วยนะครับสำหรับสุนัขและแมวเพศเมียนั้นเราใช้ในการดำเนินการโดยการฉีดยาคุมครับเพื่อลดจำนวนสุนัขให้น้อยลงเพราะว่าเป็นพาหะของโรคเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับประการสุดท้ายในแนวทางก็ในเรื่องของการตรวจวินิจฉัยโรคเราจะพบว่าสุนัขที่เป็นบ้านั้นปกตินั้นจะตายภายใน 1-3 วันเท่านั้นการตรวจก็ต้องผ่าตัดเอาสมองมาตรวจครับแล้วเราสามารถตรวจได้เร็วมากครับเพียงแค่1 หรือ 2 ชั่วโมงเราก็จะทราบแล้วว่า สมองสุนัขนั้นเป็นโรคพิษสุนัขบ้าหรือไม่นะครับความแน่นอนในการตรวจนั้นมีมากกว่า 90% ครับแต่เพื่อจะให้แน่นอนนะครับเนื่องจากชีวิตคนนั้นมีคุณค่ามากเหลือเกินเราจึงได้นำสมองของสุนัขที่สงสัยว่าจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้านั้นนำเข้าไปในฉีดหนูอีกครั้งหนึ่งครับเพื่อที่จะตรวจอาการของหนูว่าเมื่อได้รับเชื้อเข้าไปแล้ว หนูนั้นจะแสดงอาการหรือไม่ในการที่จะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าอันนี้เราสามารถตรวจได้ค่อนข้างจะแน่นอนครับ ขณะนี้ก็เรียกว่าเรามีปัญหาอย่างมากนะครับในเรื่องของห้องปฏิบัติการนะครับเพราะว่าทั่วประเทศในขณะนี้ก็มีอยู่ประมาณ 22 หรือ 23 แห่งทั่วประเทศเท่านั้นเองกรมปศุสัตว์มีนโยบายที่จะขยาย ห้องปฏิบัติการไปทั่วทุกเขตโดยกรมปศุสัตว์นั้นมีสำนักงานปศุสัตว์เขตอยู่ 9 เขตครับและในปีต่อๆไปเราก็จะขยายไปยังจังหวัดเพื่อให้ตรวจบริการได้ทั่วถึงอันนี้เป็นแนวทางที่กรมปศุสัตว์ได้ร่วมในปีรณรงค์สำหรับป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับก่อนอื่นนะครับโทรศัพท์ยังว่างอยู่หลายเครื่องขณะนี้นะครับเน้นอีกครั้งหนึ่งโทร46 1950ถึง58นะครับท่านผู้ชมซึ่งบังเอิญถูกสุนัขกัดหรือถ้าคาดว่าจะเกิดสุนัขกัดนะครับควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรหรือว่าสุนัขของท่านนั้นสงสัยว่าจะเป็นโรคพิษสุนัขบ้าหรือไม่นะครับควรจะปฏิบัติอย่างไรโทรศัพท์เข้ามาถามได้เลยนะครับโทร46 1950ถึง58ครับ
ค่ะ
และในแนวคิดแนวนโยบายนะครับที่ท่านอธิบดีได้เรียนท่านผู้ชมไปแล้วนั้นในเรื่องของการผลิตวัคซีนเราคงจะ รอรับนะครับรอรับ ในประสิทธิภาพและรอรับวัคซีนต่างๆแต่ในเรื่องของการควบคุมสัตว์ลดจำนวนสัตว์นะครับหรือว่าในเรื่องของการตรวจวิจัยนั้นก็คงจะต้องอาศัยประชาชนต้องอาศัยความร่วมมือของประชาชนจึงจะได้ผลในโครงการรณรงค์นี้ครับ
นานๆเราจะมีสัตวแพทย์มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีปัญหาข้อข้องใจอะไรที่เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงของท่านก็ติดต่อมาได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องพิษสุนัขบ้าอย่างเดียวนะคะ ทางนี้คงจะยินดีที่จะ ตอบปัญหาข้อข้องใจของท่าน โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการ บริการที่เราอาจจะทำให้ได้ เช่น ในเรื่องของการทำหมัน ในเรื่องของการฉีดวัคซีนป้องกันพิษสุนัขบ้าเนี่ยนะคะ หรือในเรื่องของการส่งตรวจ ถ้าเผื่อท่านไม่แน่ใจว่าจะติดต่อขอรับบริการได้ที่ไหน ก็โทรศัพท์มาถามได้ที่เบอร์โทรศัพท์ที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะคะ เราจะเลยไปถึงอีกหน่วยงานหนึ่งนะคะ นอกจากหน่วยงานของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ หน่วยงานของกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งมีขอบเขตทั่วราชอาณาจักรไทยแล้วนะคะ แล้วก็มีขอบเขตของเทศบาลใช่ไหมคะ เทศบาลเมืองหลวงของเรานั้นที่สำคัญที่สุดก็คงเป็นเทศบาลของไม่ใช่เทศบาลมันเป็นกรุงเทพมหานครที่เราเรียกว่ากรุงเทพมหานครนะคะ แล้วเราก็มีรองผู้ว่า คืออาจารย์ชิดพงศ์มานั่งอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ กรุงเทพมหานครรู้สึกว่าเคยมีโครงการเก๋ไก๋มากเลยนะคะ เมื่อสมัยก่อนที่ท่านผู้ว่าเข้ามาคือโครงการที่เอาสัตว์มาช่วยกันเลี้ยงอะไรเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนี้ยังมีอยู่หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะคะ แล้วก็ในปีนี้เนี่ยท่านทางกทมได้ทำการรณรงค์ควบคุมโรคพิษสุนัขบ้านี่อย่างไร และมีความฝันจริง ๆ หรือเปล่าที่ว่าอยากจะให้ โรคนี้ถูกควบคุมหรือว่าโรคนี้หายไปจากกทมได้ในปี 2534 เรียนเชิญค่ะ
ครับ ในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้นนะครับ เราได้ใช้ความพยายามทุกวิถีทางทีเดียว ที่จะทำให้คนในกรุงเทพมหานครนั้นป่วยหรือเสียชีวิตด้วยโรคพิษสุนัขบ้าให้น้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้ และความฝันของเราก็คือว่าจะทำให้กรุงเทพมหานครนี้เป็นเขตปลอดโรคพิษสุนัขบ้าให้ได้ ซึ่งก็คงจะไม่ภายในปี 2530